ไหน มาดูสาวน้อย อย่าเฮ็ดลูก ลูกน้องใบเฟิร์น ใบเฟิร์นกับแม่เงิน ให้เบิ่งด้านข้างพี่น้อง อย่าไปดม น้องเฟิร์น เบิ่งจ้ะพี่น้อง อีหล่าน้อยเซาท้องเสียแล้วจ้ะ น้องเฟิร์น ยอ ยอ ไปดมขี้ดูเลยแม่ แม่เงิน นับรอบแม่เงินกับพี่ปานเพชร อะไรลูก ไม่เอา ไม่เอาค่ะ ไม่ถ่ายวิดีโอเฉยๆ น้องมัน ลูกสาวแม่เงิน สายเพชรอุดรจ้ะ แม่เพิ่นมาจากฟาร์มใหญ่เลยค่ะ ท้องกับเจ้าไม้ค่ะ ลูกสาวเจ้าไม้ เอาเบิ่งเอาพี่น้อง คือบ่ อย่ากินขี้ กินไปทั่วน่ะ หลังตรงทรงสี่เหลี่ยม ยาวดีจ้ะ เอ้ย ห่วงลูกจังเลยอะ ความสูงเพิ่นกะส่ำหมู่ล่ะ ผ่านรอบแล้วแม่เงิน จะนับรอบไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ถ้าเพิ่นบ่ขึ้นก็แสดงว่าเพิ่นติดเนาะ ทับตั้งแต่ลูกเราได้ 17 มื้อค่ะพี่น้อง ตอนนี้น้องใบเฟิร์นก็ได้ 1 เดือนกับ 1 สัปดาห์แล้วค่ะ จั่งใดก็ติดตามนำเด้อค่ะ ว่าน้องใบเฟิร์นเพิ่นสิมีความสูงความใหญ่ได้แม่ได้พ่อเพิ่นบ่ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า